ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับแม่หนิงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอาใจแม่ๆกำลังตั้งครรภ์อยู่ ใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้หนิงก็ท้องได้ห้าเดือนแล้วนะคะ ท้องก็ยังไม่แตกลายนะทุกคน ท้องสองก็ยังไม่แตกลายนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะหนิงจะมาโชว์ท้องให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ วันนี้นะคะหนิงจะมาอัปเดตนะคะ ตั้งแต่ท้องแรกนะคะ ท้องแรกจนมาถึงท้องสองว่าหนิงใช้ครีมอาบน้ำอะไรนะทุกคน ครีมอาบน้ำนะเป็นอะไรที่บอกว่าอย่ามองข้ามเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าการที่เราอาบน้ำทำลายผิวมากเกินไป เช่นผิวแห้งนะคะ มันก็จะทำให้ผิวของเราแตกลาย หรือว่าจุดซ่อนเร้นต่างๆนะคะ หรือว่าตามแขนตามขาตามคอเนี่ย มันก็จะทำให้ดำคล้ำได้ง่าย บางทีนะคะ ก็อาจจะขึ้นอยู่ที่กรรมพันธุ์หรือว่าฮอร์โมนนะคะ มันก็มันก็มีส่วนนะคะ แต่ว่าหนิงก็โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าไม่ดำส่วนต่างๆนะคะ เพื่อนก็ยังทักเลยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมท้องเนี่ย คอไม่ดำ จักแร้ไม่ดำเลยอะไรอย่างนี้นะคะ หนิงก็อาจจะมีส่วนด้วยนะคะ ว่าหนิงก่อนท้องเนี่ยหนิงก็ทำการบ้านมาค่อนข้างเยอะนะคะ หนิงต้องบอกก่อนนะคะ ว่าท้องแรกกับท้องสองเนี่ยหนิงใช้ครีมอาบน้ำไม่เหมือนกันเลยนะคะ ท้องแรกหนิงก็จะเป็นครีมอาบน้ำตัวนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งท้องแรกหนิงใช้ตัวนี้ ซึ่งบอกก่อนนะคะว่าใช้ดีมากๆเลยนะคะ อ่า ท้องสองเนี่ยใช้ตัวเดิมแล้วก็คงไม่ไม่แบบไม่มีอะไรมารีวิวใช่ไหมทุกคน หนิงก็เลยแบบหาตัวอื่นมาลองนะคะ ซึ่งหนิงบอกเลยนะคะว่ามีทั้งหมดสองตัวด้วยกัน เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ มาเริ่มตัวแรกกันเลยนะคะ คือตัวนี้นั่นเองนะทุกคน เป็น Dove Deeply Nourishing Body Wash นั่นเองนะคะทุกคน คือตัวนี้เนี่ยเขามี Moisturizer ผสมอยู่ด้วยนะคะ เวลาที่เราสัมผัสกับเนื้อของเขานะคะทุกคน ซึ่งเป็นเนื้อที่นุ่มมากๆเลยนะ เวลาที่เราอาบน้ำเสร็จเนี่ยก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของเขาด้วยนะคะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าเลิฟมากๆเลย ซึ่งเราน่าจะลองอีกสูตรหนึ่งนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เขาเพิ่งออกมาด้วยนะคะ เป็นสูตรของซากุระหนิงยังไม่ได้เปิดดูเลยอะทุกคน ก็เดี๋ยวมาเปิดดูด้วยกันแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนหนิงต้องบอกก่อนนะคะ สูตรนี้เนี่ยคือเป็น original ของเขานะคะ แล้วเขาก็เลยออกสูตรมาใหม่นะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะทุกคน นี่นะคะคือเนื้อสัมผัสของเขาก็จะเป็นแบบสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะทุกคน เออ เดี๋ยวหนิงจะไปทดลองล้างให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้หนิงก็ยังไม่ลองนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวที่เราลองก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะหนิงใช้ก็ตั้งแต่รู้ว่าตัวเองเนี่ยท้องนะคะ อ่า เขาเพิ่มความชุ่มชื้นได้ระดับดีเลยทีเดียวนะ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เพิ่มความชุ่มชื้นเพราะว่าเขามีมอยเจอไรเซอร์นั่นเองนะทุกคนในนี้นะคะ คือล้างออกง่ายไม่ต้องแบบ เฮ้ย ครีมอาบน้ำที่มีมอยเจอไรเซอร์เนี่ยแบบกลัวจังกลัวล้างออกไม่หมดกลัวเป็นผื่นเป็นผดเป็นอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะทุกคนตัวนี้คือล้างออกง่ายมากเลยนะทุกคน คือแบบเนื้อสัมผัสของเขานุ่มแล้วก็ละเอียดมากๆเลย แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนั่นเองนะ คือราคานะคะ เดี๋ยวหนิงราคาเนี่ยก็หนิงไม่อยากบอกเลยนะ <laughs> ว่ามันแบบราคาเท่าไหร่บางทีนะคะ ใน Shopee Lazada ก็จะไม่ราคาไม่เหมือนกันนะคะ บางครั้งนะคะ ก็หนิงก็อาจจะไปซื้อวัสันหรือว่าตามห้างทั่วไปนะคะ มีขายหมดเลยนะ ทุกคนก็ลองไปหาซื้อได้เลยนะคะ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ตอนนี้ หนิงแนะนำเลยตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ มาตัวที่สองกันนะคะ หนิงก็บอกเลยนะคะว่าจากราคาหลักร้อยนะคะ เป็นราคาหลักพันเลยก็ว่าได้นั่นเองนะ คือตัวนี้นั่นเองนะทุกคน นี่เลย เป็นของ L'Occitane นั่นเองนะคะ คือตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าใช้ดีมากๆ แล้วก็หอมมากเลยนะ ราคานี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบแพงเลยทีเดียวนะคะ ราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทนะทุกคน ก็หนิงคิดว่าใช้ไปครึ่งนึงหนิงก็กลัวมันหมดนะ หนิงก็เลยเบรกไว้ก่อนนะทุกคน <laughs> กลัวหมดนั่นเองนะ เดี๋ยวหนิงจะเอาไปใช้ช่วงใกล้คลอดนะคะ เพราะว่าช่วงใกล้คลอดเนี่ยอาจจะท้องแบบมันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ผิวของเราค่อนข้างที่จะแบบเซนซิทีฟมาก หนิงก็จะเอาเก็บไว้ใช้ช่วงใกล้คลอดนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะมีแบบพวกอัลมอนด์กลิ่นหอมมาก หอมมากๆเลยนะคะ เขาเนื้อสัมผัสนะคะ เวลาที่เขาโดนน้ำเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นเนื้อน้ำนมนะทุกคน คือแบบ ดีมาก พออาบน้ำเสร็จนะคะ ผิวดีมาก ถ้าใครขี้เกียจทาครีม หนิงคิดว่าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องทาครีมเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะทุกคน หลังจากที่อาบน้ำเสร็จก็คือเช็ดตัวเสร็จ เช็ดตัวให้แห้งเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นอนได้เลยก็ว่าได้นะทุกคนไม่ต้องทาครีม คือตัวนี้จบเลยทีเดียวนั่นเองนะ แต่คนท้องนะคะ ไม่แนะนำนะทุกคน ต้องมีออยล์ตามหน่อยนะ เพราะว่าผิวค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ ก็ลงตัวนี้ก็ทาออยล์นิดๆหน่อยๆก็พอ แล้วก็ไปนอนได้เลยนั่นเองนะ ตัวนี้นะคะ หนิงบอกเลยเลยนะคะว่า L'Occitane เป็นอะไรที่แบบ กลิ่นดีนะคะ เนื้อสัมผัสดีนะคะ แล้วก็เวลาล้างเสร็จเนี่ยก็ทำให้ผิวเนียนนุ่ม ตอนท้องนะคะ หนิงเป็นอะไรที่แบบว่าต้องดูแลผิวให้มากๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าร่างกายของเรานะคะ มันอยู่กับเราตลอดไป เวลาคลอดลูกมาแล้วเราไม่ต้องมานั่งเสียใจนะคะ ว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่ดูแลตัวเองตอนท้องเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องขี้เกียจนะคะ หนิงรู้ว่าคนท้องนี่เหนื่อยอยู่แล้ว การที่เราทำมันจะไม่เหนื่อยเปล่านั่นเองนะโอเคค่ะทุกคนมาดูกันนะคะว่าหนิงท้องสองเนี่ยเป็นยังไงท้องแตกลายไหมตั้งแต่ท้องแรกจนมาถึงท้องสองเนี่ยหนิงท้องหนิงแตกลายไหมเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัมผัสเขายังนุ่มแล้วก็ฟองเขาค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะคะทุกคน นี่เลย ที่เขาผสมมอยเจอไรเซอร์ลงไปไม่ต้องกลัวนะคะว่าอาจจะล้างออกยากนะคะ อันนี้คือล้างออกง่ายมาก เห็นไหมคะ รู้สึกแบบเงาเงามันๆอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาเช็ดตัวแห้งแล้วนะคะ ผิวเนี่ยก็ยังชุ่มชื้นอยู่เลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะ ใครที่ไม่ได้ท้องนะคะ ก็ ถ้าขี้เกียจลงครีมขั้นตอนต่อไปนะคะ ไม่ต้องลงก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเพิ่มความชุ่มชื้นผิวไม่แห้งตึงมากเกินไปนั่นเองค่ะทุกคนซากุระกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เนื้อสัมผัสของเขานะคะ ทุกคนก็จะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ใสๆแบบนี้เลย เหมือนเจลลี่นะคะ ซึ่งกลิ่นของเขาเนี่ยหอมมากๆนะคะ ฟองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ น่าลองมากๆเลย ถ้าหนิงใช้ขวดขวดเดิมหมดนะคะ หนิงก็จะมาใช้ขวดนี้นะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ล้างออกค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะผิวก็จะได้ประมาณนี้นะนะคะ มาลองของ L'Occitane กันเลยนะคะ เนื้อเนื้อสัมผัสของเขานะคะ ก็จะเป็นเนื้อ oil ประมาณนี้นะคะ ทุกคน กลิ่นของเขานี่เป็นกลิ่นของแบบหอมผู้ดีผู้ดีเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ของเขาเนี่ยเวลาที่โดนน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นน้ำนมประมาณนี้ นี่ฟองก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนอของโดฟนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งมากๆเลยทุกคน กลิ่นแบบผู้ดีอ่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่ล้างเสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะ ก็เช็ดออกทำความสะอาด ล้างออกง่ายมากทุกคนทั้งสามตัวเลยนะคะ ที่เอาหนิงเอามาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกัน คือล้างออกง่ายด้วยนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนก็ท้องไม่ได้แตกลายเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็ท้องได้ห้าเดือนแล้วนั่นเองนะหนิงรู้สึกว่าท้องหนิงเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ หลังจากที่หนิงอาบน้ำเสร็จแล้วก็ลงออยล์แล้วก็ลงครีมนะคะ หนิงคิดว่าท้องหนิงเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็ผิวของหนิงนะคะไม่ ไม่แห้งมากเกินไปนะคะ ครีมอาบน้ำเนี่ยหนิงคิดว่าเป็นอะไรที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ อย่ามองข้ามเป็นเด็ดขาดนะทุกคน ก็ถ้าใครไม่มีตัวเลือกนะคะ ไม่รู้จะใช้อะไรนะคะ อยากใช้ของถูกๆหน่อยก็เอาตัวนี้มาลองก่อนก็ได้นะคะ หนิงแนะนำเลยนะคะทุกคน หรือว่าใครมีทุนหน่อยนะคะ ก็ตัวนี้เลยค่ะ ตำไปเลยค่ะทุกคน ซื้อไปเลยค่ะทุกคน หนิงบอกเลยนะคะว่าดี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 มากๆเลยนั่นเองนะทุกคน โอเคนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ใครที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้หนิงด้วย หรือว่าใครเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้ subscribe นะคะ ก็ subscribe ให้หนิงด้วยนั่นเองนะ วันนี้หนิงมาป้ายยากันแค่นี้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ